เรื่องความหนาวนะเรื่องความหนาวเนี่ย หลายๆคนอยากจะไปสัมผัสอากาศหนาวในช่วงนี้นะครับ ผมเองก็เป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นด้วย นะผมก็เลยไปภูทับเบิก เมื่อวัน ศุกร์ กับวันเสาร์ที่ผ่านมาจริงๆผมไปตั้งแต่พฤหัสครับพฤหัสผมก็จัดงานสัมมนาใหญ่มีคนมาร่วมเป็นร้อยเนี่ยนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายนี่ผมก็ มาเคลียร์งานที่ออฟฟิศเสร็จก็ ขับรถออกจากออฟฟิศไปประมาณสักบ่ายสามโมงนะครับแต่ไปไม่ถึงภูทับเบิกแล้วครับไปจอดอยู่ ที่ ลำนารายนะครับนะ ที่ลพบุรีลำนารายใกล้ๆกับทางไปถึงเพชรบูรณ์เนี่ยครับแต่ยังไปไม่ถึงนะครับก็เลยไปนอนที่นั่นทุกคืนหนึ่ง นอนโรงแรมถูกๆแล้วครับไปกับศรีภรรยาสองคนนะครับ โรงแรมก็ประมาณคืนละห้าร้อยบาทเอง นะครับสภาพก็พอใช้ได้นะครับนะก็ห้าร้อยบาทจะเอาอะไรมากมายนะครับก็พอดีผมไปถึงนั่นก็เย็นแล้วก็กะว่านอนหลับนะพรุ่งนี้เช้าจะได้เดินทางต่อต่อต่อไปภูทับเบิกนะครับ โชคดีอย่างหนึ่งนะวันนั้นมีงานแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่มี สิงโตมีมังกรนะครับมีเจ้าแม่กวนอิมเจ้าพ่ออะไรต่างๆเนี่ยครับแห่มาแถวนั้นแสดงว่าที่ แถวลำนารายนี่มีคนจีนอยู่เยอะเหมือนกันนะครับก็เลยได้มีโอกาสได้ดูถ่ายคลิปไปดูเล่นด้วยนะครับ ทีนี้ รุ่งเช้าเนี่ยของวันศุกร์เนี่ยครับก็เดินทางไปที่ภูทับเบิก นะก็ออกจากที่นู่นก็ประมาณสักสิบนาฬิกานะครับ นะก็เดินทางถึงภูทับเบิกก็บ่ายๆแล้วล่ะนะครับก็ไปนอนอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่ง ก็สวยมากเลยนะครับเป็นโรงแรมที่อาจจะว่ารีสอร์ทดีกว่านะครับสวยมาก รีสอร์ทแห่งนี้เนี่ยเป็น เต็นท์เป็นแบบเต็นท์เนี่ยนะครับสวยงามเพิ่งทำเสร็จคือเขาเมื่อก่อนเป็นเต็นท์หนึ่งแต่ก็เปลี่ยนใหม่แล้วบอกว่าช่วงโควิดนี่อาจจะ ไม่ค่อยมีคนไปพักอาจจะทรุดโทรมก็เลยเปลี่ยนเต็นท์ใหม่เป็นเต็นท์ที่วิวสวยที่สุดก็ว่าได้นะ นะมีข้างบนนี่ก็เป็นแบบโล่งๆให้ดูดาวได้ด้วยนะครับเป็นเต็นท์พลาสติกนะครับก็สวยงามดีนะผมกับศรีภรรยาก็ไปพักที่นั่นคืนนึงก็ประมาณส่วนนั้นราคาก็ประมาณ สามสี่ พันบาทนะเพราะเป็นห้องที่เป็นเต็นท์ที่ location สวยที่สุดนะฮะ แล้วก็ตัวเต็นท์ก็สวยที่สุดด้วยนะครับมีที่อาบน้ำมีอะไรต่างๆอย่างดีนะครับ แต่ว่าที่น่า ตกใจก็คือว่าอย่างนี้ครับนะที่นู่นเนี่ยอากาศหนาวมากนะที่ภูทับเบิกข้างบนเขาเนี่ยนะครับนะ ตอนกลางคืนเนี่ยก็ประมาณสักสิบองศาสิบกว่าองศานิดหน่อยเนี่ยครับแต่รุ่งเช้าเนี่ยตอนสักตีห้าหกโมงเช้าเนี่ยครับอุณหภูมิลดลงมาถึงห้าองศานะห้าองศา ห้าองศานี่หนาวมากเลยนะครับนะก็ถ้าสี่องศาจับเป็นน้ำแข็งเนี่ยนะครับก็อยู่ยอดดอยนู้นเลยขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะครับนะแต่ว่าอันนี้ก็ประมาณห้าองศานะคิดดูนะครับอยู่ห้าองศาเนี่ยแล้วอยู่ในเต็นท์นะครับคล้ายๆกับเป็น กระโจมใหญ่ๆสวยๆเนี่ยครับนะแล้วก็นอนอยู่นั้นก็มีแค่พลาสติกนะกันลมเท่านั้นเอง แต่กันความเย็นไม่ได้นะไม่เหมือนกับว่าเราอยู่ใน ห้องพักในโรงแรมนะห้องพักในโรงแรมเนี่ยยังมีฮีเตอร์หรือถ้าไม่มีฮีเตอร์เนี่ยกระจกหน้าต่างปิดสนิทเนี่ยก็ความเย็นก็คงเข้ามาไม่ได้มากนะแต่ว่าอันนี้นะฮะเป็นแค่พลาสติกเนี่ย นะอากาศเย็นๆนี่เข้ามาได้มากนะหนาวมากเลยนะนี่โชคดีที่อ้วนเนี่ยนะครับก็เลยยังไม่นั่นเท่าไหร่ถ้าเป็นคนผอมๆเนี่ยคงจะหนักใจมากกว่าผมอีกนะครับนี่คืออย่างหนึ่งนะ ที่เราไปเที่ยวเนี่ยสมมติช่วงหน้าหนาวเนี่ยธันวาคมมกราอย่างนี้เนี่ยนะครับหนาวหนักถ้าเป็นนอนอย่างนี้เนี่ยครับนะต้องเตรียมผ้าห่มอะไรต่างๆไปอย่างดีนะครับถึงจะเอาอยู่นะไม่นั้นหนักใจนะครับหนักใจ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยหลายคนชอบหน้าหนาวใช่ไหมครับหลายคนชอบหน้าหนาวผมก็ไปคุยกับคนดูแลรีสอร์ทก็นอกจากว่าไปพักรีสอร์ทแห่งนั้นแล้วเนี่ยก็ตะเวนไปดูที่นู่นที่นี่เนี่ยครับไปศึกษาหาความรู้นะครับก็ไปเจอคนดูแลท่านหนึ่งเป็นคนหนุ่มนะครับแกก็มาอยู่ได้สักปีนึงแหละนะครับแกบอกว่า เนี่ยเราอาจจะเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะชอบมาอากาศเย็นๆหนาวๆอะไรต่างๆเนี่ยครับหรือนะ บางคนก็ชอบที่จะมาช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ยหมอกเยอะสวยอย่างช่วงที่ผมไปเนี่ยเดือนมกราหรือธันวาเนี่ยนะครับ หมอกไม่มีนะครับสิ่งที่มีคืออะไรก็คือฝุ่นนะครับแล้วก็อาจจะมองวิวไม่ค่อยชัดเพราะฝุ่นเยอะอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับนะและหนาวมาก แต่ถ้าปลายฝนต้นหนาวเนี่ยมันก็จะ มีหมอกเยอะ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนแค่ทีเดียวเนี่ยครับหนักใจอีกเหมือนกันนะครับเพราะว่า นะบอกว่าขับรถก็ลำบากอะไรต่างๆก็ลำบาก แม้แต่หน้าหนาวเนี่ยครับบางคนอาจจะไม่ทราบนะเราหนาวเย็นเข้ากระดูกอย่างนี้เนี่ยครับนะถึงแม้เรามีผ้าห่มไปอย่างดีอะไรต่างๆเนี่ยแต่ถ้าเราลองนอนทนหนาวทุกคืนน่ะ นะหนักใจไหมครับนะหนักใจเหมือนกันนะก็เลยบอกว่าคนที่อยู่บนดอยก็อยากจะลงมาข้างล่างคนที่อยู่ข้างล่างก็อยากจะขึ้นไปอยู่บนดอยเหมือนกันอย่างเราเนี่ยผมเนี่ยครับอยากจะขึ้นไปอยู่บนดอยเหมือนกันแต่ถ้าไปอยู่สัก พักหนึ่งคืนสองคืนสามคืนไอ้พอได้ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ตั้งใจจะไปอยู่สองครั้งสองคืนนะก็คือคืนวันศุกร์แล้วคืนวันเสาร์เพราะคืนวันพฤหัสก็ไปนอนที่ ลำนารายใช่ไหมครับแต่ นะพอนอนคืนเดียวที่ภูทับเบิกเนี่ยนะคืนที่สองที่กะว่าจะไป นอนเขาค้อเนี่ยก็เลยเปลี่ยนใจครับ ขับรถกลับกรุงเทพเลยดีกว่านะมาอยู่ในห้องของเราตามปกติดีกว่านะครับ ช่วงหน้าฝนโอ้โหนี่เขาบอกว่าอันตรายมากนะฟ้าร้องฟ้าแลบฟ้าผ่าอะไรต่างๆเนี่ยครับโอ้รุนแรงมากเหมือนกันลมก็กระโชกหนักมาก นะอยู่ข้างบนเขานี่นะฮะ หนักใจเหมือนกันนะครับนะแต่เราไปเที่ยวช่วงหน้าฝนตกหนักๆนี่ฤดูฝนหนักๆนี่เราคงไม่ค่อยไปนะครับเราน่าจะไปช่วงปลายฝนต้นหนาวน่าจะ work กว่านะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเราอยู่ข้างบนอย่างนั้นเนี่ยโอ้น่ากลัว ท่านเชื่อไหมครับถ้าเราอยู่ข้างบนเนี่ย สิ่งที่เป็นอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คืออาหารการกิน เขาบอกอาหารการกินข้างบนเนี่ยมันแพงมาก ซึ่งมันน่าจะจริงนะเพราะว่าต้องขนจาก พื้นดินเนี่ยขึ้นไปข้างบนเนี่ยดังนั้นต้นทุน วัตถุดิบต่างๆก็เลยแพงมากนะครับแพงมากกว่าปกติ อันนี้ก็เลยทำให้ค่าใช้จ่ายค่าครองชีพเนี่ยอยู่ข้างบนแพงมาก แม้แต่นะครับถ้าเกิดเราอยู่บนภูเขานะแล้วปรากฏว่าลืมกุญแจไว้ในรถเอาละสินะจะทุบกระจกก็เสียดายนะครับหลายตังค์นะก็เลยต้องตามช่างกุญแจขึ้นมาช่วย เพื่อที่จะไขหาทางเอากุญแจออกมาเนี่ย ค่าที่จะพาช่างขึ้นมาทำกุญแจเนี่ย นะท่านว่าเป็นเงินเท่าไหร่ครับ สามพัน บาท สามพัน บาทนะถึงจะให้ช่างขึ้นมา สะเดาะเคาะกุญแจได้หรือว่ามาแก้ปัญหาที่ว่ากุญแจลืมไว้ในรถเนี่ยจะต้องอะไรทำอะไรบางอย่างเนี่ยครับ สามพัน บาท ถ้ารถเสียนะจ้างลากลงไปเนี่ยนะครับโอ้โหเป็นหมื่น นะกว่าจะได้ซ่อมอะไรต่างๆนี่แพงมาก นี่คือชีวิตที่อยู่ข้างบนเนี่ยครับนะคนที่อยู่ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าหนักใจนะครับอยู่อย่างนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่าคนข้างบนอยากจะลงคนข้างล่างอาจจะอยากจะขึ้นไอ้คนที่อยากจะขึ้นนี่คืออยากจะขึ้นชั่วคราวนะไม่ใช่อยากจะขึ้นไปตลอดไปนะครับไปเที่ยวเล่นแบบนักท่องเที่ยวได้แต่ที่ไปอยู่ทุกวันนี่คิดหนักเหมือนกันอยากจะลงแหละนะครับแต่ยกเว้นว่าเราจะอยู่จนเคยชินไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็อาจจะไม่อยากจะลงเป็นไปได้เหมือนกันนะอยู่จนเคยชิน นะยังไงก็ปรับตัวได้แล้วอะไรเงี้ยนะครับอาหารการกินแพงๆก็กินน้อยๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับหรืออาจจะรวยขึ้นแล้วนะอาจจะกินเต็มที่ไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่ยกให้ฟังนะครับอีกประการหนึ่งเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับเราเห็นมีร้านค้าขายผลมงผลไม้เยอะแยะใช่ไหมครับนะเรานึกนะว่าเออผลไม้พวกนี้เนี่ยมาจาก ผลผลิตของชาวมงนะชาวบ้านข้างบนภูเขาสูงเนี่ยแต่จริงๆไม่ใช่นะครับคือบางอย่างก็ใช่นะครับนะอย่างเช่นลูกใสเนี่ยที่นี่นะที่ภูทับเบิกก็มีเหมือนกันนะแต่หมดแล้วนะใสที่เราเห็นขายอยู่เนี่ยมาจากประเทศจีนนะฮะหรือ แอปเปิลนะหรือว่า ลูกไหนอะไรพวกนี้เนี่ยครับพวกที่เป็นผลไม้เมืองหนาวเนี่ยมาจากเมืองจีนนะครับผมครั้งแรกผมก็จะนึกเนี่ยครับเอ๊ะแต่นึกในใจ นี่มันห่อกระดาษฟอยล์อย่างดีเลยนะแสดงว่าคงไม่ใช่ชาวบ้านทำแล้วล่ะก็เลยถามว่าดูเนี่ยครับปรากฏว่ามาจากเมืองจีนนะครับมีบางส่วนนั่นเองที่เป็นพวกต้นมงต้นไม้หรือว่าเป็นผักเป็นอะไรต่างๆก็ผลิตที่ภูทับเบิกนั่นแหละนะแต่ว่าถ้าเป็นพวกผลไม้อะไรต่างๆเนี่ยครับก็คือซื้อมาจากเมืองจีนผมเอาแล้วมาจากเมืองจีนมายังไงอยากอยู่ขึ้นมาถึงภูเขาสูงเลยเนี่ยครับนะเขาก็มาจากท่าเรือบ้างนะท่าบกบ้างอะไรต่างๆเนี่ยครับนะแล้วขนขึ้นมาขายข้างบน ให้กับนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวก็นึกว่าโอ้โหผลผลิตจากข้างบนนะครับก็เลยซื้อกันใหญ่จริงๆซื้อข้างล่างอาจจะถูกกว่าด้วยซ้ำไปนะครับนี่ก็คือข้อคิดอย่างหนึ่งนะครับที่ไปนิราชที่ ภูทับเบิกมานะครับจริงๆก็กะว่าจะข้ามไปภูหินร่องกล้าด้วยนะครับนะเพราะไปเคยไปลานหินปุ่มมาสองสามหนก็สนุกดีสวยดีนะครับแล้วก็เลาะจะลงมาก็เลยต่อที่เขาค้ออะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าทำไปทำมาไม่เอาแล้ว <laughs> ลงดีกว่านะครับลงมาอยู่กลับมากรุงเทพซะเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็เลยเป็นประสบการณ์ที่เล่าให้ฟังนะ เนี่ยเราไปเที่ยวช่วงไหนเนี่ยครับก็ต้องดู ห่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับนะอย่างเช่น ผมอยากจะไปเยี่ยมเพื่อนคนหนึ่งนะอยู่ที่เกาะพะงันนะที่เกาะพะงันเนี่ย ช่วงที่น่าเหมาะสมก็คือเนี่ยมกราคมกุมภามีนาเมษาถึงพฤษภานะครับหลังจากนั้นไม่เหมาะสมแล้วนะครับเพราะว่าจะมี ลมมรสุมอย่างนี้เป็นต้น นะหรือว่าถ้าเกิดว่าจะไปเที่ยว อย่างผมไปซาปาที่ผ่านมาเนี่ยครับโอ้ไปแล้วผิดหวังนะผมไปเดือนมกราเนี่ย ปรากฏว่า หมอกลงจัดครับมองทางกันนิดหน่อยยังมองแทบไม่ค่อยเห็นนะครับไม่ work นะแต่ว่าเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบที่ภูทับเบิกเนี่ย work หรือช่วง เมษา นะมีนาเมษาพฤษภาช่วงนั้นเนี่ยครับก็เริ่มที่จะปลูกนาขั้นบันไดนะภูเขาเป็นสีเขียวเลยเนี่ยอันนี้ก็สวยเหมือนกัน นะแต่ปลายฝนต้นหนาวช่วงนั้นเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบเหมาะสมอีกอย่างหนึ่งก็ช่วงเก็บเกี่ยวแล้วอย่างนี้เป็นต้นภูเขาก็จะเหลืองอร่ามอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยแต่ว่าเราไม่ไปผิดฤดูนี่ก็แย่เหมือนกันยกเว้นไปผิดฤดูแต่วันนั้นฝนไม่ตกนะครับนะหมอกไม่จัดอะไรเงี้ยนะครับเราก็มองเห็นวิวที่ผมไปนี่ไม่เห็นภูเขาฝั่งตรงข้ามเลยนะครับเนี่ยก็คือจะไปไหนมาไหนเนี่ยต้องเช็คให้ชัดเจนนะครับจะได้ไม่ผิดหวังเป็นต้นนะครับนะมีโอกาสก็ไปท่องเที่ยวนะผมก็ไปท่องเที่ยวแบบง่ายๆธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีอะไรที่มันพิสดารนะครับก็เลยขออนุญาตเล่าให้ฟัง